หลบเอานะหลบเอานะรถอ่ะ
โอเค
โอเค
แก
รอสนามแห้งรอสนามแห้งยังไม่ได้ขึ้นเนี่ย
การโป้โอเคไหม
โอเคไป ไปครับชมโคราชครับ โอ้
ด้วย
ดับเครื่อง
มันไม่ดับ
ดับเครื่องดับเครื่องดับเครื่อง ดับเครื่องครับเอาเป็นไร
ไม่ดับด้วย แย่ละไม่ดับ
เอา
ไม่ดับเฉยเลย
โอ
เย็ดแค่เอาไป
้ โอ้ใจเย็นมาจัดร่มก่อนมาจัดร่มก่อนโอ้ย
ได้ อยู่อ่ะ เฮ้ยอะไรวะไม่ดับเฉยเลย
มันขึ้นแค่ลม
มาเฉยเลย
ไปขึ้นขวาง
จะดีกว่านี้ขึ้นเสาไฟฟ้า
ไม่ทางนี้
มาจากไหนครับ
เอาย้ายหน่อยย้ายหน่อย
ใครเนี่ยครับ
โอ้ย
ใช่ชุ่มโคราชไหมครับ
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
ถ้าล่มจะดีข้
เอาไม่
<laughs>
อหาลม
แม่ก็ขึ้นไปอย่างนี้นะนั่น
ความลมเซฟที่สุด
เอาดิพี่
เบาไม่เบาเฉยเลย
สวัสดีครับ
ไม่ ลงมาทางไหนเนี่ย มาทางนี้แหละรีบดิ
<laughs>
ไม่รีบมันเบาเครื่องไม่ได้ มันตักเลย
ขึ้นไปแนวนั้นเลยครับ
เขาขึ้นทางหนึ่งไปลงทางหนึ่งโอ้ยแต่ชุ่ม
ลง
ลงไหนไปขึ้นตรงนี้ได้ป่ะได้
มาแล้วครับพี่พรครับ ถึงนู่นน่ะโอ้แขนหักครับ
ที่มาหาของ ที่ร่างกมอง
ขยอขยแย
ดอกแล
มาครับ
โอเคร่มหลังขึ้นนะครับ เร่งเต็มที่ เช้าเช้าขยันวิ่งกันหน่อยนะครับ
ดูบรรยากาศนะครับบรรยากาศตอนเช้านะครับโอ้โห บินกันแต่เช้าเลยครับ
มื้อเช้านี้ ท่านผู้กำกับจะนำข้าวต้มมานะครับมื้อกลางวันขอเชิญท่านไปอุดหนุนที่ร้านตอไม้ครับ
อันนี้ส่วนน้อยนะครับเดี๋ยวสายๆมาอีกครับกำลังทยอยเดินทางมาครับ
อยู่หน้าสนามครับ ห้องน้ำ บรรยากาศทุกอย่างพร้อมสวยงาม
อันนี้ผู้ที่มาก่อนนะครับบินกันตอนเช้าครับ
มีกาแฟ โบราณด้วยนะครับอร่อยมาก
บินกันให้เต็มฟ้าไปเลยครับ
แข่งขาลงนะครับ
ตอนนี้ครับลงครับ
คุณจาพนมครับโอเค สไลด์ไปเลย สไลด์ไปเลยนะครับสนามหญ้าลื่น ไปเลยครับเลี้ยงไปเลยครับ
ดับเครื่องดับเครื่อง
ยังไงครับ เร่งแรงนี้ครับ มันบีบ
กระด้ง กระด้งบีบ ครับ
บีบ
วางก่อนวางก่อน
ต้องวิ่งหน่อยนิดนึง ขอยกเลิก เริ่มดับ
เริ่มคอนแลบครับ
ตรงกลางมันก็
ไปครับ แล้ว โอ้ วิ่งไปเผื่อกระด้งเลย <laughs> อันนี้ก็3 เทคแล้วครับ เทคที่3ก็คอนแลบอีกครับ <laughs> มาแล้วครับ เครื่องไม่มีแรงครับ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ เครื่องไม่มาครับ
โอเค
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
โอเค
ไปครับไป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  ไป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  ไปแล้ว
ยกเลิก ล่มตรงกลางมันฉลับแวบลงมาเรื่อยเลยวัดล่มวัด
ทีมมันเยอะ 4 เทคครับ
ยกเลิกครับ ไปไปไปเลยไปเลย
มาครับเครื่องไม่มีแรงเลยครับเครื่องไม่มีแรงครับขึ้นไหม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 ครับ ไปแล้วครับวิ่ง ยาวๆครับโอ้ขึ้นเฉยครับ <laughs>
ลองต้นช้าไป
ไปครับ
ไปครับ เคลียร์ ยกเลิกยกเลิก
เนี่ยเอาใหม่ครับ ได้ข่าวมวนท้อง
บนท้องครับ
มวนท้องแต่หนึ่ง
ไม่ผม service เพื่อนอยู่ตอนเนี้ย
ม
การเขาอย่างเดียวเลย
วนท้องแต่1 ชั่วโมงที่แล้วแหละตั้งแต่ผมตื่นอ่ะ
ไม่ผมก็ขยอขยแยแหละครับแหมนี่
<laughs>
มาบริการเพื่อนฝูงกันครับอันนี้มาเจาะรูให้
ตั้งแต่ผม
หัวหน้าเกียงนะครับ
อ๋อครับเห็นมวนท้องแต่เช้าแล้ว
จากศรีสะเกษครับนี่เราสวัสดิ์เจ้าครับ ครับ
ตกลงหายมวนยัง
ก็ เริ่มจะเข้าท่าแล้วครับลมมาเดี๋ยวบินได้แล้วครับ
โอ้ถ้าไม่มีลมอ่ะไม่บิน
ไม่มีขาไม่เป็นแดง มวนท้องครับมวนท้อง
<laughs> ครับประชุมครับโคราชครับขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ ทำอะไรพี่กางร่มให้เขาหรือว่าบินเองนี่
อาบน้ำก่อนเดี๋ยวลงมาไว้
บินเองหรือว่ากางร่มให้เขา
บินเลาะบินเองวันเที่ยวตอนเช้ามันบินก่อน
<laughs> ครับ
ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับพี่
พี่เพชรครับพี่เพชรนี่
ยกเลิกยกเลิกดับเครื่อง สวยครับนิดเดียว ผีเสื้อลงเอาเติมใหม่ไปอีกรอบหนึ่งครับ
อ้าว หลอกกันอีก
โอ้โห
<laughs>
เอาใหม่ครับ
มาครับพี่เพชรสมุทรปราการครับ สวยครับ มาแล้วครับพี่เพชรสมุทรปราการครับ ครับพี่ตูนครับพี่ตูนสมุทรปราการลำพูนครับ
นะครับคุณซาโน่มานะครับ
มาแล้วครับ ครับบางหนวดครับบางหนวดครับ
โอเคเคลียร์
สวยครับสวย มาครับบางหนวดครับ มาครับ ครับ เริ่มลงแล้วนะครับ ลงเรียบร้อย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวที่เดียวกินพร้อม
เริ่มลงแล้วครับ
ร่มลงนะครับร่มลงนะครับ ช่วงนี้ร่มเด็กๆจะลงกันแล้วครับคุณชั่วโมงกว่า เด็กทัวร์ตรงกลางสนามด่วนนะครับ
ลงแล้วครับ
ช่วงเที่ยงถึงเช้าอุดหนุนที่ร้าน
เนี่ย หนุกหนานเลยครับหนุกหนานเลยครับ
ร่มลงนะครับกลางสนาม โอเค
ลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลย โอ้โหลงเร็ว
จิ๋ว สไลด์
อ้าว
รอบมือนะครับลงไป ลงแล้วนะครับก็มาตามลมด้วย
ตา ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร อ่ะ
ไม่อยู่
ลมมันศูนย์
ฮะ
ลมมันศูนย์
ศูนย์เหรอ
ครับลมศูนย์เลย ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร สวยครับสวย ลงนะครับ
สไลด์โอเค
เรียบร้อยสวยงามครับ สวยงามครับ
ครับ ลงครับ
อ๋อสวยงามครับ นครครับ
สำล้อลงครับ ลงไป
เป็นไงพี่อากาศดีไหมครับ
ดีครับ
โอ้โหบินสะเพลินเลย ครับ เรียบร้อย
เคลียร์
สวยครับ สวยครับ
เคลียร์โอเค
โอ้นิดหน่อยครับไม่เป็นไร สวยครับสวย เอานะเทคสองตะชุ่มโคราชครับเอา โอเค ไปลุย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 ไป <laughs> ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ เมื่อกี้ผิดฟอร์มนิดหน่อย นี่ซิ่งด้วยครับชุ่มโคราชครับ <laughs> เมื่อกี้กิ้งให้ดู ไม่ใช่ครับไม่มีอะไรครับ เอา เล่นป่าอ้อยเขาแล้วครับพี่ชุ่ม <laughs> ผีเสื้อครับผีเสื้อ มาแล้วครับ
ร่มลงครับ เคลียร์
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับอ้าวไปอีกแล้วครับไปอีกแล้วครับ
กลางร่มครับ
ขาอ่อนครับบินนาน ครับสอนที่นั่งครับมีผู้โดยสารนะครับนี่
กดกระบวนหน่อย
เดี๋ยวเราปั่น
โชกอันเดียวอันเดียวบางเวยเดี๋ยวจะติดแล้ว ปล่อย
แป๊บนึงครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ
หมุนเร็วๆหน่อย หมุนเร็วๆดึงก็ตกก็ได้ดึงก็ได้
อาจารย์มา
เดี๋ยวดึงก็ได้ ดึงให้จัดๆหน่อยดึงดีกว่า
อยู่ไหนดึงเดี๋ยว
เดี๋ยวก็ให้มันออกก่อนเร็วๆเลยดึงแรงแบบปุ๊บเลยเราติด
ครับ โอ้โห
โอเค
เอาละครับ อ้าวช่วงมีควันด้วย อะไรวะห้อยวะจะชุ่ม
มีอะไรให้
อะไรห้อยอยู่บนขาครับ อ้าวเสียงอะไรครับตะชุ่ม
ห้อยดังๆอ่ะ
ใช่ไหมเสียงแก๊กๆใช่ไหม
ใช่ บอกแกลงดีกว่า
ใช่ไหมแก๊กๆนะ
ใช่
ลง
น็อตหลุดน่าจะน็อตหลุด
เหรอ จะรู้โอเคโอ้ไปไกลแล้วไปเที่ยวแล้ว เห็น
ไปเล่นไก่ป่าอ้อยด้วยตะชุ่ม
กลัวดับจังเลย โอเค งั้นส่งยังให้ลงดีกว่า
ครับ
จะช่วงมีวอไหม
ไม่มีครับ
แต่บินเล่นแล้วนะ
ตะชุ่มไปไหนนะครับ โน่น
เล่นแล้วไปบินเล่น
ไปเล่นป่าอ้อยแล้วด้วย ชุ่มลงแล้วครับ ไม่ลงอีกครับ โอ้เห็นแล้วแต่ฝาดเสียวเลย เสียชุ่มครับ คือเดี๋ยวกิ้งให้ดูแล้วครับ ลงได้แล้วเสียงอะไรเนี่ย ลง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 
เชิญทานข้าวต้มครับท่านข้างล่างครับเชิญครับ ผมจะกรีด ลงมาก่อนลงมาก่อนดับเครื่องก่อน
เบรกไม่อยู่อีกครับ
น็อตหลุด พลุห้อยพลุสี
สองที่นั่งครับ นะจับดีๆนะ มาครับ ไปครับ
เชิญนะครับเพื่อนพี่น้องร่มบินนะครับ เชิญรับประทานอาหารเนี่ยนะครับเชิญครับประชาชนนะครับ
นู่นน่ะ โอ้แขนหักครับ
ที่นะคะของที่ร่างกมอง
ขยอขยแย
ดอกแร่